เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2558 ทีมงานหนูน้อยเจ้าเวหาสามารถบันทึกภาพวาฬบรูด้าในอ่าวไทยไว้ได้ค่ะ และด้วยความสนใจในประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องของนักข่าวพลเมืองทีมสตูดิโอต้นน้ำ คุณรุ่งโรจน์ เปรมจิราพงศ์จึงได้ไปพูดคุยกับชาวประมงบริเวณชายหาดแหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรี ถึงวิถีคนทะเลค่ะ เพื่อให้เราได้เห็นความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันระหว่างวาฬคนและปลาในทะเล
ผมจำไม่ได้นะแต่ว่า ผมได้รู้จักวาฬก่อนที่ผมจะออกทะเลได้โดยการเล่าผ่านของพ่อ รู้ใหญ่มาก แล้วก็เคยเห็น คนบางคนที่ไปหาปลานะจุดธูปบอก ขอให้ไปที่อื่นขอแบ่งปลาตรงนี้ เอาไว้ให้ลูกเมียหน่อย เอาความจริงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในทะเลเนี่ยมันไม่ใช่แค่วาฬกับนก หรือนกกับคนหรือนกกับวาฬเพราะว่าความสัมพันธ์มันเกี่ยวโยงกันทั้งหมด คนเรือเมื่อก่อนก็ อาศัยนกไปหาปลา มีนกนางนวลบางชนิด อาจจะ2-3 ชนิดที่มีความแม่นยำในเรื่องของปลามาก แล้วก็ วาฬ เราก็เห็นได้ไกลกว่าปลาที่อยู่ในน้ำ วาฬก็เป็นตัวนำคนไปหาปลาได้ หรือถ้าเป็นปลาชนิดเดียวกันที่เราต้องเป็นเป้าหมายของเราเนี่ยเราก็ดูวาฬได้ดูนกได้ ดูจากวาฬดูจากนก เป็นตัวนำเมื่อก่อนเราไม่มีเครื่องมือ เราเรือเล็กเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เคยใช้เครื่องมือในการที่จะหาปลา ใช้ภูมิปัญญาเดิมๆที่ทำอยู่ นก มากินปลาที่วาฬ เวลาที่วาฬขึ้นปลาเล็กๆขนาดเล็กๆปลาอาจจะเป็นปลาทูเล็กๆลูกปลามังโกยปลากระตักอะไรเงี้ย คน ที่หาปลาก็เหมือนกัน เหมือนที่ผมเคยพูดไว้แล้วว่ามัน ถ้าได้เห็นวาฬ จะได้เจอปลาทูหรือปลามังโกย หรือเจอปลามังโกยเจอปลาทูเนี่ยเราจะได้เจอวาฬความสัมพันธ์มันโยงกันทั้งหมด ในเรื่องของคนนกวาฬนั่นแหละปลาเนี่ยมันโย ทั้งระบบ
ประเทศไทยสามารถพบและบันทึกภาพวาฬบรูด้าในอ่าวไทยได้บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระบุว่าอ่าวไทยเป็นทั้งแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นพื้นที่ศึกษาเกี่ยวกับวาฬบรูด้าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณกับนักข่าวพลเมืองผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ